สวัสดีค่ะวันนี้บิ่มจะมารีวิวของที่บิ่มสั่งซื้อมานะคะบิ่มจะมาแกะกล่องให้ทุกคนดูนะคะ ว่าบิ่มสั่งอะไรมาบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะของที่บิ่มสั่งซื้อมาก็มีกล่องใหญ่กล่องหนึ่งนะคะ แล้วก็ เป็นแบบ นี้นะคะ เป็นถุงถุงหนึ่งเดี๋ยวบิ่มจะมาแกะ ถุงนี้ก่อนนะคะ ก็
นี่นะคะก็จะมาแกะออกนะคะ อันนี้ก็มันก็จะมีที่ให้แกะอยู่นะคะน่าจะแกะง่ายอยู่ก็แค่ดึงออกแบบนี้ อืมเสื้อมานะคะโอ้ย สีแบบ ออกเผือกๆหน่อยอะค่ะ ชอบเผือกเหรอ ก็จะสีแบบนี้เป็นเสื้อแขนยาวนะคะก็ มันเขาเซลล์อยู่อะค่ะก็เลยสั่งซื้อมาก็ถูกนิดนึงก็ไม่ได้แพงนะคะก็เห็นลดราคาเยอะเหมือนกันนะคะ อืม ว่าต้องตัด ตรงนี้ออก อืมกรรไกร นี่นะคะ
นี่นะคะก็แกะออกมาแล้ว มาดูกันค่ะว่า จะมีอะไรบ้างกล่องใหญ่มากเลยนะคะ ซื้อมาเยอะมากเลย ครั้งนี้แล้วก็มีแบบนี้นะ
เดี๋ยวเราจะมาแกะตัวแรกนะคะเป็นเสื้อน่าจะแขนสั้นสีขาวนะคะ อืม เป็นแบบนี้ ดูตัวใหญ่จังเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องลองดูนะคะว่าใส่พอดีหรือเปล่า ถ้าไม่พอดีนี่ก็สามารถสั่งส่งกลับได้นะคะที่นี่ ส่งกลับแล้วก็ไม่ต้องจ่ายตังค์ด้วยนะคะส่งกลับฟรีค่ะก็เดี๋ยวลองดูแล้วก็ถ้าไม่ชอบแล้วก็ส่งกลับได้ค่ะ มาดูชิ้นต่อไปของเรา X นะคะเสื้อแขนยาว อันนี้บิมแอบซื้อนะคะบิมแอบซื้อให้แม่ อันนี้แม่ไม่รู้ ก็เลยแอบมาถ่ายคลิปคนเดียวนะคะเพราะว่าเดี๋ยวแม่ เออคิดว่า ตัวใหญ่ไปไหมอ่ะ ทำไมดูตัวใหญ่จังเลยไซส์ M ใหญ่มากเลยเดี๋ยวต้องให้ลองใส่ดูนะคะว่าชอบหรือเปล่าแต่ดูมันตัวใหญ่มากเลย อืมน่าจะสั่งไซส์ S เดี๋ยว ชิ้นต่อไปมี อะไรบ้างอันนี้ก็เป็นเสื้อแขนยาวนะคะ แกะดูอันนี้ก็ลดราคานะของทุกอย่างที่ผมซื้อคือลดราคาอยู่นะคะแล้วก็ นี่อุ้ยตัวนี้ ชอบ ชอบแล้วแหละตัวนี้ชอบแล้วแหละ นี่อุ้ยข้างในก็สวย ของเรดมี่ได้นะคะเป็นแบรนด์ของที่นี่นะคะก็ สวยสวยเราจะ ลองใส่ดูนะคะ อืม โอ้ พอดีเลย นี่อุ้ยแขนก็พอดีนะ นี่โอเคอืมชอบอันนี้ค่ะ อันนี้สวยมีกระเป๋าตรงนี้ด้วยค่ะ
มาดู
ชิ้นต่อไปนะคะเป็นรองเท้านะคะ เหลือรองเท้าเหลือรองเท้าสองคู่ อันนี้ก็เป็น Skechers นะคะ อืมลดราคาอยู่เหมือนกัน คือเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ตอนแรกตกใจกล่องเป็นสีชมพูรองเท้าสีชมพูก็คิดว่าเอ้าไม่ได้สั่งสีชมพูนะ เอาแต่พอ เปิดมานะคะก็เป็นสีนี่นี่ รองเท้าสำหรับผู้สูงอายุนะคะสำหรับเอาไว้เดินนะคะนี่ก็จะเออเอาไปฝาก ซื้อไปฝากป้านะคะนี่ นี่ใส่สบายนะคะไม่ต้องมีเชือกผูกอะไรนะคะก็ ของ Skechers ก็น่าจะใส่สบายค่ะอืมสวยมีแบบไม่ยิบไม่ยับด้วยนะคะสี อืมอืม น่าจะชอบนะคะเดี๋ยว ให้แม่ลองใส่ดูว่าป้าจะชอบหรือเปล่า กล่องสุดท้ายของเรานะคะลุ้นมากเลยเป็นรองเท้าวิ่งที่หลิมนะคะเป็นรองเท้าวิ่งที่หลิมอยากจะซื้อมานานแล้วนะคะก็ พอดีเห็นลดราคาอยู่ด้วยอืมอืม อุ้ยตกทาง นี่ นี่ อุ้ย นี่นะคะนี่นี่เป็นโลโก้ นี่รองเท้าวิ่งค่ะ ก็คิดว่าจะมาใส่ลองดูว่าถ้าชอบก็จะเก็บไว้นะคะอืม จะได้แบบมีกำลังใจออกไปวิ่งเดินเล่นข้างนอกบ้าน อืมเดี๋ยวลองใส่ดู อืม นี่นะคะบิมก็จะมาลองใส่ดูนะคะ อืม สุภาพไหมเนี่ยลงอย่างนี้ <laughs> โอ้ก็นี่ นี่ ใส่สบาย แล้วก็ดูสวยด้วยนะชอบแบบ เป็นแบบนี้ทรงเขาสวย นี่อุ้ยสบาย ใส่สบายนะคะ <laughs> รีวิวขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> ก็ วันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ การรีวิวของ Unboxing ของบิมนะคะ นี่ <laughs> ก็ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวลองใส่ดูถ้าชอบก็เก็บไว้ ถ้าไม่ชอบก็สามารถส่งกลับได้ฟรีนะคะที่นี่ ดีมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็จบการรีวิวแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
ถ่ายไม่ถ่ายถ่ายแค่เสื้อเห็นไหม
เออ ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เนาะเบอร์เอ็ม
เออ
นั่นน่ะ